เตรียมรับทักษิณกลับไทย กลับไทย บจน.กำหนดเส้นทางเตรียมพร้อมรับทักษิณพาตัวไปศาลเรือนจำ จากกรณีที่ก่อนหน้านั้นหลายคนคงจำกันได้สำหรับนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ประกาศเดินทางกลับประเทศไทยในเดือนกรกฎาคมนี้ ซึ่งเป็นช่วงที่คิดว่าจะเปิดประชุมสภาเพื่อเลือกประธานและรองประธานสภาได้แล้ว โดยให้เหตุผลว่าตัดสินใจเอง ด้วยความผูกพันกับครอบครัวแผ่นดินเกิด และเจ้านายของเรา ผมขออนุญาตอีกครั้ง ผมตัดสินใจแล้วว่าจะกลับไทยไปเลี้ยงหลานภายในเดือนกรกฎาคมนี้ ก่อนวันเกิดผมครับ ขออนุญาตนะครับ เกือบ 17 ปีแล้วที่ต้องพลัดพรากจากครอบครัว ผมก็แก่แล้วครับ นายทักษิณทวีตข้อความผ่านบัญชีทวิตเตอร์เช้าวันนี้ 9 พฤษภาคม ต่อมาเวลา 10:20 น.นายทักษิณทวีตข้อความเพิ่มเติมโดยระบุว่าไม่ต้องกังวลว่าผมจะเป็นภาระพรรคเพื่อไทย ผมจะเข้าสู่กระบวนการกฎหมาย และวันที่ผมกลับยังเป็นช่วงรัฐบาลรักษาของพลเอกประยุทธ์อยู่ ทั้งหมดคือการตัดสินใจของผมเองด้วยความรักความผูกพันกับครอบครัวและแผ่นดินเกิด และเจ้านายของเรา ผู้นำคนที่ 23 ของไทยเป็นบิดาของนางสาวแพทองธารชินวัตร แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี อันดับที่ 1 ของพรรคเพื่อไทย ในวันที่นางสาวแพทองธารคลอดบุตรชาย ซึ่งถือเป็นหลานคนที่ 7 ของอดีตนายก พร้อมตั้งชื่อว่าทาสิน นายทักษิณเคยทวิตข้อความทำนองเดียวกันมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ไม่ได้ระบุห้วงเวลาที่แน่นอน